ตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนะคะอำไพวิทย์ จุงพิวัฒน์เป็นศึกษานิเทศ อยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตค่ะสำหรับประชาธิปไตยนะคะ มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ ที่เราอยู่มาได้ตลอดถึงวันนี้ก็เพราะว่าเรามีระบบการปกครองเป็นประชาธิปไตยนะคะ ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในเรื่องต่างๆ แต่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะ ส่วนในที่ทำงานนะคะ ก็ ใช้นะคะ ระบบประชาธิปไตยในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ในการทำงานมีการออกเสียง เสนอแนวทางในการทำงานทำให้งานต่างๆ ที่ในการดำเนินงานเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทุกคนงานจึงดำเนินการไปได้ ประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของโรงเรียนเหมือนกันนะคะ ก็มีการปลูกฝังในเรื่องของประชาธิปไตยในโรงเรียน ซึ่งมีอยู่ทุกโรงเรียนนะคะ แล้วก็ ทางโรงเรียนเนี่ยก็ดำเนินการปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยมี คารวะธรรม ปัญญาธรรม สามัคคีธรรม ในโรงเรียนก็มีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของประชาธิปไตย โดยจะปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยมีปัญญาธรรม สามัคคีธรรม แล้วก็คารวะธรรมนะคะ ซึ่งจะปลูกฝังตั้งแต่ชั้นเล็กๆนะคะ ให้รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตาม ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น จนโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็อยู่ในสังคมในประชาธิปไตย และก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ ที่ดรได้ลงพื้นที่นะคะ ในการไปนิเทศโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
เรามีบทบาทอย่างไรทำอะไรบ้าง แล้วเกี่ยวโยงกับประชาธิปไตยอย่างไรบ้าง
ค่ะสำหรับ ศึกษานิเทศตำแหน่งศึกษานิเทศก็ไป นิเทศนะคะ ก็คือการแนะนำนะคะ ช่วยเหลือคุณครูเรื่องการจัดการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ รวมถึง ดูหลาย ๆ เรื่องซึ่งทุกบทบาทนะคะ ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนเนี่ย ก็อยู่ที่ตัวนักเรียนนะคะ ตัวนักเรียนซึ่ง ระบบโรงเรียนต่างๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือประชาธิปไตยในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการเป็นผู้นำหรือว่าการบางโรงเรียนนะคะ ยกตัวอย่างว่าไม่มีระบบการทำความสะอาดใช่ไหมคะ ก็จะใช้ระบบการสภานักเรียน แบ่งเป็นโซนๆซึ่งให้ ไปทำความสะอาดในหลายพื้นที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยสะอาดนะคะ แล้วก็รวมถึงกิจกรรมในห้องเรียนด้วยนะคะ ที่ส่งเสริมการระดมความคิดการอภิปรายกลุ่มต่างๆนะคะ ก็เลยว่า เป็นระบบที่ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเนี่ยรู้จักพื้นฐานของประชาธิปไตยตั้งแต่เยาว์วัยค่ะ
อืมโอเคปลูกฝังประชาธิปไตยในเด็กแล้วก็บุคลากรเราทำได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในนักเรียนนะคะเราก็คงจะเป็นลักษณะของถ้าในลักษณะตำแหน่งของเราก็คงจะเป็นลักษณะของการนิเทศติดตามนะคะลงในกิจกรรมการเรียนการสอนหลักสูตรต่างๆที่สอดแทรกเกี่ยวกับระบบประชาธิปไตยเข้ามาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ให้ใช้ให้คุณครูเนี่ยส่งเสริมนะคะระบบตัวนั้นเพื่อที่จะให้เกิดกระบวนการเรียนรู้องค์ความรู้ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนในกิจกรรมต่างๆค่ะ
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านดรมากๆเลยทีเดียวนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยขอบคุณค่ะ
ค่ะ